สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวข่าวสารมามอบให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ สิ่งนี้คืออะไร ชาวต่างชาติงง เห็นสิ่งแปลกตาไกลๆ จากสนามบินดอนเมือง สิ่งนี้คืออะไร ชาวต่างชาติงง เห็นสิ่งแปลกตาไกลๆ จากสนามบินดอนเมือง กลายเป็นประเด็นที่ชาวเน็ตต่างชาติต่างติดใจสงสัยอย่างมากนะครับ หลังจากที่เดินทางมาอย่างประเทศไทย และมาลงที่สนามบินดอนเมือง เมื่อชาวต่างชาติรายหนึ่งนะครับ ได้โพสต์ถามถึงสิ่งปริศนาที่อยู่ในสนามบินดังกล่าว โดยภาพดังกล่าวนั้นนะครับ ถูกนำมาตั้งกระทู้ถามใน Reddit เว็บไซต์ชุมชน คล้ายๆกับเว็บพันทิปในบ้านเรานะครับ ซึ่งชาวต่างชาติรายหนึ่งได้ถ่ายภาพโดมสีทอง ก่อนจะถามในเว็บไซต์ดังกล่าวว่า สิ่งนี้คืออะไร ฉันเห็นขณะกำลังบินสู่สนามบินดอนเมือง พร้อมกันนี้นะครับ ก็มีชาวต่างชาติคนอื่นๆ ต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างหลากหลาย บ้างก็ว่าสิ่งนี้คือ UFO บ้างก็แอบมาปั่น ว่ากันว่าข้างในนั้นมีห้องไฮเปอร์แบริก เพื่อทำให้ผิวของเจ้าอาวาสดูดี ขณะที่บางคนบอกว่า แฟนคนไทยบอกเป็นพุทธพาณิชย์ อย่างไรก็ตามนะครับ ในที่สุดก็มีคนมาเฉลยให้หายข้องใจว่า สิ่งที่ชาวต่างชาติคนนี้เห็นก็คือวัดพระธรรมกาย เป็นสถานที่เผยแผ่ศาสนา ซึ่งมีข้อเท็จจริงที่น่าสนใจก็คือ เป็นข่าวใหญ่เมื่อหลายปีก่อน และภายในยังมีช่องทางลับสำหรับหลบหนีออกไปข้างนอกด้วย สุดท้ายนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากเว็บไซต์ reddit.com หลังจากที่ทุกคนได้ดูคลิปนี้จนจบแล้ว ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ